การบรรยายนะคะEEC OSS นะคะช่องทางอำนวยความสะดวกนักลงทุนใน EEC นะคะโดยท่านผอ.ทรงวุฒิอภิรักษ์ขิตผู้อำนวยการสำนักบริการผู้ลงทุนสกพอ.ค่ะค่ะเรียนเชิญผอ.ค่ะ
กับเรียนท่านอาจารย์พิชาตินะครับ ท่าน รองเลขาธิการแล้วก็ ผู้บริหารแล้วก็ผู้ร่วม ผู้แทนของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตคั่นเวลานะครับ ในการที่จะขอนำเสนอภาพรวม อะไรคือ OSS นะครับ OSS เนี่ยก็เหมือน หน้าต่าง Single Window ในการให้บริการ ของสกพอทั้งหมดนะครับ เรามีธีมนะครับที่เราจะ target ในตัวของกลไกต่างๆ ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับประกอบด้วย 3 ส่วนหลักนะครับ ตามที่หลายท่านอาจจะทราบแล้ว ส่วนแรกคือ target industry ซึ่งก็คือ 12 อุตสาหกรรมแล้วที่เรามา grouping เป็น 5 cluster นะครับ รวมถึงในส่วนของ area ที่เราเป็นเรียกว่าไข่แดงภายในพื้นที่ 3 จังหวัดนี้นะครับ อันนี้คือ target ในเชิงของ โฟกัสพื้นที่แล้วก็โฟกัสอุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนที่ 2 คือ ความแตกต่างของเรากับ BOI ของเราเนี่ยเป็น tailor-made เป็น customize นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นส่วนของที่เป็น total solution นั่นคือ ที่มาของ OSS ที่เกิดขึ้น ตามพรบถ้าหลายท่านไปดูพรบ EEC ปี 61 เนี่ยในมาตรา 6 วงเล็บ 2 เนี่ยระบุไว้เลยว่าเราจะต้องจัดให้มีบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรากำลังขยายจากที่เรามองในภาพของ corporate ของสำนักงานเองเนี่ยเป็นของทั้ง 3 จังหวัดนะครับ มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆ ภาครัฐอื่นๆ ที่ให้บริการใน 3 จังหวัดนี้เช่นกันนะครับ ในส่วนแรกอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆ หลายท่านทราบอยู่แล้ว ถ้าท่านมองในตัวเล็กๆ หนังสือตัวเล็กๆเนี่ย sub-topic ของแต่ละอันเนี่ยถ้านับรวมกันก็เท่ากับ 12 อุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้น 12 อุตสาหกรรมไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ถูกจัดกลุ่มให้เป็นคลัสเตอร์นะครับ 12 มันนับยากมากกว่านิ้วเรานะครับเพราะฉะนั้นเป็น 5 เนี่ยก็จะง่ายต่อการบริหารจัดการมากขึ้นนะครับ ในเชิงของ Focus Area Target พื้นที่เนี่ย กฎหมาย BOI เนี่ย ให้ดูได้ทั้งประเทศ แต่กฎหมาย EEC เนี่ย จะต้องโฟกัสอยู่ในพื้นที่ที่เราประกาศเป็นเขตส่งเสริมพิเศษ ซึ่งจะต้องถูก ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับผ่านบอร์ดของเรา นะครับปัจจุบันมีเท่านี้ที่ list อยู่ใน ชาร์ตนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นกฎหมาย EEC ไม่ได้ สามารถเอื้อมไปถึงพื้นที่นอกนี้ถึงแม้จะอยู่ใน3จังหวัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ในเขตส่งเสริมพิเศษของเรา คุณก็ยังต้องใช้ basic ที่เป็น BOI นะครับ เดี๋ยวจะเล่าว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่ในเขตนะครับเขตปัจจุบันนี้ประกอบด้วย3แบบนะครับแบบแรกทางขวามือสุดเนี่ยคือนิคมเดิม ถ้าท่านสังเกตเนี่ยจำนวนนิคมเนี่ยจริงๆมันน้อยกว่านิคมที่มี นิคมที่มีเนี่ยมีประมาณ40กว่าแห่งใน3จังหวัด แต่ว่าที่พร้อมจะปรับตัวในชาร์ตเนี่ยไปกับเราเนี่ย27แห่งนะครับสามารถ สมัครเข้ามาเพิ่มได้ไหมได้นิคมที่พร้อมที่จะรับนะครับ มุ่งไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ด้วยกัน12อุตสาหกรรมเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเราได้นะครับ ในหมวดที่2ตรงกลางครับ เป็นพื้นที่คลัสเตอร์ที่ถูกจัดตั้งโดยออฟฟิศของเรานะครับ ปัจจุบันก็มีประมาณ 7-8 เขตเท่าที่เห็นนะครับในอนาคตอาจจะมีเพิ่มได้อันนี้ถูกจัดตั้งเพื่อภารกิจพิเศษเช่น หลายท่านทราบ EECG G คือ Genomic นะครับอยู่ที่ม.บุรพา ECI ที่วังจันทร์นะครับ EECTP Tech Park นะครับ ใกล้ๆนี้ EECD นะครับเป็น Digital Valley นะครับ เหล่านี้คือพื้นที่พิเศษที่ถูกจัดตั้งโดยพรบของเรานะครับแล้วประเภทที่3ครับ น่าจะเป็นประเภทที่จะเกิดขึ้นหลายแห่งเลยในอนาคตอันใกล้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่นิคม ไม่ใช่ถูกประกาศโดยเราแต่ว่าเป็นความต้องการของ พันธมิตรหรือผู้พัฒนาหรือ กลุ่มคลัสเตอร์อุตสาหกรรมที่เข้ามาใหม่ในพื้นที่นะครับปัจจุบันมีตัวอย่างที่บ้านโพ สังเกตว่าที่บ้านโพโตโยต้าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่นิคมนะครับแต่ว่าเขาพร้อมที่จะมุ่งพัฒนาไปสู่ next generation automotive ด้วยกันนะครับตรงนั้นก็ประกาศเป็นพื้นที่พิเศษได้รวมถึง ในปัจจุบันเนี่ยเรามุ่งดู Service Industry ด้วยคืออุตสาหกรรมบริการหนึ่งในตัวอย่างก็คือตรง e-commerce park ที่บางปะกงนะครับที่อาลีบาบาวันนี้ ลงทุนอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในด้านที่3เพราะฉะนั้นในอนาคตนี้อาจจะมีคลัสเตอร์ของผู้ลงทุนเนี่ยที่เข้ามาขอเจรจาขอประกาศพื้นที่ของตัวเองให้เป็นเขตพิเศษก็จะเกิด ทางด้านขวานี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเรามองว่าตรงนี้จะเกิดขึ้นเร็วเนื่องจากว่าปัจจุบันท่านที่เท่าท่านหลายท่านทราบพื้นที่สีม่วงสำหรับอุตสาหกรรมมันลดลงไปเรื่อยๆเราทำนิคมไม่ทันวันนี้เรื่องพื้นที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังขาดในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น ด้านที่3เนี่ยมันจะ flexible มากถ้ามีคลัสเตอร์นะครับ ในตัวของ supply chain นะครับตัวของเช่นคลัสเตอร์อุตสาหกรรมยานยนต์ใหม่เกิดขึ้นไฮโดรเจนเกิดใหม่ในพื้นที่สามารถรวมตัวกันหาพื้นที่แล้วมาขอเราประกาศเป็นเขตก็สามารถทำได้นะครับ นะครับในหน้าถัดไป นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสิทธิประโยชน์พอดีเล่าแล้วเลย หนึ่งใน Windows ที่ให้บริการ One Stop Service เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Incentive ด้วยนะครับ สิทธิประโยชน์ของเราเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับ BOI ไหนไปดู BOI ก่อน อันนี้เป็น BOI ทุกท่านทราบเป็นกล่องกล่องกล่อง คำถามแรกคือคุณอยู่ในอุตสาหกรรมใด คุณก็จะอยู่ถูกจัดกล่องอยู่แล้วว่าคุณเป็นอุตสาหกรรมนี้ เขาก็มี definition ว่าอุตสาหกรรมนี้ คุณได้ maximum เพดาน benefit ที่เท่าไหร่นะครับไม่เกินได้ tax waive ไม่เกิน 8 ปี 15 ปี maximum นะครับพรบ EEC เนี่ยเดิมเนี่ย ขอครั้งแรกเนี่ยอยากจะขอ benefit ที่เกิน BOI แต่ว่าในภาครัฐเนี่ยวิธีการทำงานคือไม่ได้ เพราะว่าเกณฑ์เดิมคุณไม่สามารถไปเกินเขาได้นะครับ ควรจะให้อะไรที่เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้น EEC ก็อยู่ ใน framework เดียวกันคือไม่เกิน waive ได้ tax ไม่ได้ไม่เกิน 15 ปีนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ของเรา กลับไปนิดนึง อีกหน้าโอเค สังเกตนะครับ เราจะเขียนกลางๆว่าสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ย สูงสุด 15 ปี 15 ปีนี้ มาจากตัวเลขเดียวกับ basis ของ BOI แต่ประเด็นผู้ที่มาขอสิทธิประโยชน์จาก EEC เนี่ย คุณเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ได้ แค่คุณสามารถตอบคำถาม เดี๋ยวจะมี list คำถามได้นะครับ ว่าคุณทำประโยชน์อะไรให้ประเทศ คุณ bring อะไรเข้ามาเอา knowledge ใหม่ๆเข้ามามี transfer knowledge มี training ให้เราหรือเปล่า เป็นอุตสาหกรรมเขียวไหมที่เมื่อกี้เราเป็น GX เนี่ย จะ green disruption ขึ้นไปเนี่ยคุณทำได้ไหม ถ้าทำได้ดีเนี่ยคุณได้คะแนนสกอร์เพิ่ม และคุณมีสิทธิ์ที่จะ reach ถึง cap 15 ปีเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวสิทธิประโยชน์ของ EEC เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ก็ว่าคุณอุตสาหกรรมอะไรละ ขอให้คุณอยู่ในอุตสาหกรรม 12 อุตสาหกรรม หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง คุณก็ มาตอบคำถามเรา เพื่อจะดูว่าสกอร์คุณได้น่าจะได้ประมาณไหนนะครับนั้นมันจะมีอุตสาหกรรมที่อาจจะอยู่ในอุตสาหกรรม A ด้วยกัน แต่ว่าได้สิทธิประโยชน์ต่างกันละก็เป็นไปได้ แล้วก็ สามารถ reach ถึง 15 ทุกอุตสาหกรรมเช่นกันนะครับ ไม่ได้โดน ปิดโดยเงื่อนไขของการตกกล่องนะครับ แล้วก็ลดหย่อนถัดจากเมื่อได้ waive ก็มีลดหย่อนต่อเช่นกัน 5 ปีนะครับ สูงสุด 10 ปีนะครับ สิ่งนี้เนี่ย จะไม่เป็นประโยชน์สำหรับสตาร์ทอัพ อันนี้เป็นสิ่งที่พูดกันมากนั้นถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพคุณมาคุยกับ EEC คุณก็จะได้back package ที่อาจจะไป สามารถให้คุณช่วยอย่างอื่น เพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเขาไม่ได้กำไรตั้งแต่วันแรก การที่คุณไป waive ภาษีให้เขามันไม่ได้ช่วยเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยด้านอื่นๆมันเราจะเป็นลักษณะ customize นะครับ ในเรื่องของ Custom Duty อันนี้ General เหมือน BOI นะครับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับผู้ประกอบการในเขตอากรเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า เป็น virtual free zone นะครับเราต่อไป EEC เนี่ยจะสามารถ มีผู้ประกอบการที่ขอเป็น free zone ตรงไหนก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ เรากำลังพูดคุยกับทางศุลกากรอยู่นะครับ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ ของคนต่างด้าวที่มาอยู่ใน ราชอาณาจักรนะครับ ปีนี้เดี๋ยวรอครมอนุมัติปุ๊บเนี่ยเราจะมีการ issue EEC Visa และ EEC Permit ต่างกับของเดิมยังไง ประเทศเราเนี่ยมี long term visa ซึ่ง อนุญาตให้อยู่ได้ถึง 10 ปีของเราก็ อยู่ได้ ไม่น้อยกว่า อายุของการจ้างงานนะครับ เช่นเขาจ้างงาน 4 ปีเราให้ 4 ปี เขาจ้างงาน 10 ปีเราให้ถึง 10 ปี เขาจ้างงาน 15 ปีเราให้ 10 ปีก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ EEC Visa ทำให้ แล้วสิ่งที่แตกต่างคือ EEC Visa เนี่ยมากับ Work Permit นั่นหมายความว่าวันแรกที่คุณก้าวมา เมื่อเขาไปขอกงสุลไทยที่ต่างประเทศและเดินทางเข้ามาประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องมาเปลี่ยนวีซ่าจาก non B resident เนี่ยเป็น working visa ในเมืองไทยมันวันแรกเขายังทำงานไม่ได้จนกว่าเขาจะ issue working permit ไม่ EEC visa ไม่ใช่ EEC visa เนี่ยจะไปพร้อม work permit ทำให้วันแรกที่เขาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยสามารถทำงานได้เลย นะครับ แล้วก็ใน process เดิมเนี่ย คนที่จะต้องเปลี่ยนวีซ่าถึงแม้ตัวอยู่ในประเทศแล้ว แต่เมื่อมีการเปลี่ยนวีซ่าหรือเปลี่ยนบริษัททำงาน เขาจะต้องเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อทำ reissue ตัวเองใหม่แล้วเข้า re-entry ใหม่ อันนี้ไม่ต้องสำหรับ EEC visa นะครับ และสิ่งแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือเล่าไปเลยแล้วกันเราเวลาไม่เยอะ ผู้ติดตามเดิมเนี่ยกฎหมายให้ผู้ติดตามไม่เกิน 4 ท่าน เท่านั้นของ EEC Visa ไม่ต้องกี่ท่านก็ได้ unlimited แต่ขอให้เป็นญาติสายตรงนะครับ พ่อแม่พ่อตาแม่ยายลูกนะครับ ลูกบุญธรรมอะไรยังได้เป็นสายตรงนะครับ รวมถึงไม่กีดกันเพศ จะเป็นคู่ชายชายก็ได้หญิงหญิงก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่คือสิ่งที่เรา open นะครับ การ ถือสิทธิกรรมสิทธิ์ ถ้าท่านเคยดู real estate ในเมืองไทยจะทราบว่าเต็มที่ คนต่างชาติ การ ธรรมดาเนี่ยจะซื้อขายไม่ได้ ยกเว้นท่านเป็นผู้ประกอบการในเขต BOI หรือเขต EEC อันเนี้ย คุณสามารถครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินที่คุณทำโรงงานได้นะครับ ในเรื่องของการเช่าระยะยาวนะครับ เดิมเนี่ยในประเทศไทยเช่าได้ไม่เกิน 30 ปีนะครับ ในพื้นที่นี้เนี่ยให้ถึง 50 ปี และขยายอีกครั้งหนึ่งได้ไม่เกิน 49 ปี รวมเป็น 99 ปีได้นะครับ สิทธิถือครองในคอนโดมิเนียมคนนักผู้ลงทุนที่เข้ามาเนี่ยสามารถ ซื้อคอนโดนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ โดยที่เราสามารถ waive เกณฑ์ธรรมดาเกณฑ์คอนโดในประเทศไทยเนี่ยมี100ห้องเนี่ย51ห้องต้องเป็นเจ้าของคนไทยเกณฑ์อันนี้ก็ถูก waive ให้ถ้าคุณเป็นคนที่ลงทุนในเขตพิเศษของ EEC นะครับ สิทธิในการเงินนะครับวันนี้นะครับถ้าบริษัทที่เป็นคู่ค้ากันอยู่ในเขตส่งเสริมพิเศษของเรานะครับและมีธุรกรรมต่อกันที่จำเป็นจะต้องซื้อขายเป็นเงินตราต่างประเทศเหตุที่ผมอยากจะรับเงินตราต่างประเทศก็ต่อเมื่อผมมีหนี้ที่ผมจะต้องจ่ายเป็นต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วก็ต้องไปแลกเป็นสกุลอื่นอีกคุณสามารถ ทำ transaction เป็นสกุลอื่นได้ในพื้นที่นี้รองรับโดยพรบ EEC นะครับ การอนุมัติอนุญาตเดิมจะต้องไปขอหน่วยงานเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ก่อให้ก่อกำเนิด ตัว One Stop Platform ในวันนี้ก็คือคุณสามารถมาขอที่เดียว ผมรองรับกฎหมาย 8 ฉบับโดยอำนาจของเลขาธิการมีสิทธิ์เซ็นเป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายเลยและอีก 5 ฉบับเป็นอำนาจของบอร์ด EEC ที่มีนายกเป็นประธานเนี่ยสามารถให้สิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นกฎหมายทั้งหมด 13 ฉบับ at least เนี่ยมันรวมอยู่ที่นี่ได้นะครับ อย่างอื่นมีอะไรอย่างอื่นก็เช่นของเรื่อง regulatory sandbox อันนี้เป็นหนึ่งในธีมของกฎหมาย EEC เลยว่าถ้าคุณทำอะไรไม่ได้มีอุปสรรคในการประกอบธุรกิจในการเริ่มธุรกิจให้มาปรึกษาเรา เราจะหาวิธี work around หรือใช้ อำนาจตามกฎหมายที่เรามีตามพรบเนี่ยทำให้สามารถให้คุณทำได้นะครับก็จะเป็น sandbox ในด้านธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับคุณจะมาขอถ้าเกิดมีเพื่อนหรือมีคู่ค้าหรือมีคนใดที่จะมีแนะนำเข้ามาลงทุนก็จะมี process ตรงไปตรงมาว่าอาจจะเข้ามาเจรจาขอเป็นผู้รับสิทธิประโยชน์เมื่อได้รับสิทธินั้นแล้วก็ activate สิทธินั้นแล้วก็ใช้สิทธินะครับก็ตรงไปตรงมานะครับทุกอย่าง transparent โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ อันนี้คือคำถาม 13 คำถามที่นักลงทุนอาจจะเป็นนักลงทุนไทยก็ได้ต่างชาติก็ได้ต้องตอบ ว่าคุณ satisfy ในคำถามเหล่านี้ได้เลเวลไหนถ้าคุณตอบได้ดีมากคุณก็จะได้สกอร์มากในด้านนั้นถ้าคุณอาจจะตกในบางข้อแต่ว่าไปทำบางข้อดีเป็นพิเศษกว่าคนอื่นคุณก็มีสิทธิ์คะแนนเท่ากับคนอื่นที่ทำ ในเกณฑ์ total score ที่พอๆกันนะครับแล้วเราจะมีกรรมการเจรจาสิทธิประโยชน์คอยดูอยู่ในแต่ละคลัสเตอร์ทั้ง5คลัสเตอร์นะครับ ตัวอย่างก็เช่น คุณตอบคำถามเรื่องคาร์บอนเครดิตเป็นยังไงทำให้ green ยังไง คุณไม่มีมลภาวะหรือเปล่า คุณจ้างงานเพิ่มไหม คุณให้ความรู้กับคนของเราเพื่อให้คนของเราทำงานได้แล้วพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็มาในเรื่องของการอำนวยความสะดวกใน point สุดท้ายของตัวที่เราพยายามนำเสนอว่า วันนี้คุณมาที่แพลตฟอร์มออนไลน์นี้ คุณสามารถขอ license เป็น electronic form ได้ละ คุณไม่จำเป็นต้องถือบัตรประชาชนแล้ว เพราะผมมีการลิงก์กับข้อมูลของกรมการปกครองเรียบร้อย สามารถเช็คได้ว่าตัวแทนของบริษัทที่คุณมอบอำนาจมาเนี่ยเป็นตัวจริงเสียงจริงทำได้นะครับ Next <laughs> ครับตัวอย่างนะครับ อันนี้คือสิ่งเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่คุณหาได้จากแพลตฟอร์มวันนี้search ไปเลยครับ EEC OSS บน Google คุณก็จะเจอหน้าที่สามารถเข้ามาใน one stop platform ของเรานะครับ คุณสามารถมาดู information ได้มาคุณมาสามารถ มาทำธุรกรรมมาสมัครเป็นสมาชิกโดยมีการ verify ตัวตนได้นะครับ ด้วย Digital ID นะครับ ตัว e-license อย่างที่เรียนนะครับ ว่าจะมาขอก็สามารถ issue ให้ได้เลยโดยเลขาธิการของเรานะครับ สามารถทำ digital payment ได้ด้วยนะครับ จะไปรับหมดเลยครับ credit card cash หรือจะ ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ในเรื่องของ cash เนี่ยนะครับทำได้นะครับ เราก็จะมี ไทม์ไลน์ชัดเจนมี SLA บ่งไว้ระบุไว้เลยว่าตามพรบอำนวยความสะดวกเราให้บริการในแต่ละ service เนี่ยไม่เกินกี่วันนะครับ มันต้องเร็วกว่านั้นนะครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่เราลิงก์แล้วนะครับ เราลิงก์กับ DBD แล้ว คุณเอาเบอร์ 13 digit ของการเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่คุณ register กับ DBD มาแสดงเราสามารถเช็คได้ว่าคุณเป็นตัวจริง และมีใครเป็น authorized person ได้บ้าง ต้องกี่คนเซ็นนะครับ อันนี้เช็คได้เลยจากระบบเรานะครับ แล้วก็ชำระผ่าน KTB เรียบร้อยเรื่องการเงินนะครับ ไอ้เจ้าทางรัฐของ DGA ที่เขาต้องมา registration เนี่ยก็สามารถเช็คผ่านเราได้เช่นกัน เพราะว่าเรามี API เชื่อมเรียบร้อยนะครับ ถัดไปครับ ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เมื่อกี้นำเรียนไปแล้วว่า เรื่องของ 4 ประเภทของวีซ่าที่เราสามารถ issue ได้นะครับ เมื่อกี้ที่เรียนก็คือบุคคลซึ่งมีในอุปการะเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีอื่นๆก็จะมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ มีผู้บริหาร มีผู้ชำนาญการนะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม 4 ประเภท การอนุญาตของเราเนี่ยนะครับ ตามที่เรียนว่ามีกฎหมายอย่างน้อย 13 ฉบับเนี่ยก็ได้แก่นะครับ ถ้าท่านไปดูในพรบเนี่ยตามมาตรา 43 เนี่ยให้อำนาจเลขาธิการมีอำนาจทำแทนเจ้าของกฎหมายเดิมนะครับกฤษฎาตีความแล้วว่าให้เราเป็นผู้ที่มีอำนาจคู่ขนานไม่ได้ตัดอำนาจเดิมนั่นหมายความว่าเราขอปวารณาตัวเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะอำนวยความสะดวกคุณสะดวกช่องทางไหนไปทางนั้นแต่เรายินดีให้ช่องทางนี้แล้วก็พยายามทำดีที่สุดนะครับก็จะ รวมถึงพวกกฎหมายขุดดินถมดินนะครับกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารนะครับกฎหมายว่าด้วยการจดทะเบียนเครื่องจักรนะครับกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับแล้วก็กฎหมายว่าด้วยการคนเข้าเมืองกฎหมายว่าด้วยการจดทะเบียนพาณิชย์กฎหมายว่าด้วยโรงงานนะครับซึ่งปัจจุบันกำลังฮอตนะครับแต่ตอนนี้เราก็พยายามสร้าง knowledge ภายในเพื่อที่จะให้ดูแลตรงนี้ได้เท่าเทียบเท่ากับกรมโรงงานนะครับ กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดินฮะจัดสรรที่ดินได้ที่ EEC Office นะครับ ในส่วนของ หน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นมาตรา 37 ให้อำนาจกับบอร์ดนะครับอันนี้ คือบอร์ดที่มี sub cabinet ที่มีนายกนั่งเป็นประธานเนี่ยสามารถ approve เรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายพิเศษเหล่านี้ถ้าท่านดูเนี่ยโอ้โหกฎหมายการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับแม้แต่เรื่องของพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติอันสุดท้ายเนี่ยเราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการพัฒนาในอนาคตต้องใช้พลังงานที่มาจากปรมาณูเนี่ยที่มัน safe นะครับก็สามารถ issue โดยออฟฟิศนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเราเนี่ยค่อนเป็นกฎหมายที่มีนวัตกรรมในตัวเองที่ต้องการ จะลด ต้นทุนนะครับแล้วก็ ให้ความสะดวกแก่การเกิดธุรกิจในบ้านเรานะครับ เสร็จแล้ว อย่างที่เรียนครับว่า นิคม เกิดไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็เลย มีช่องทางที่3ที่บอกว่าคุณสามารถรวมตัวกันรวมที่ดินเข้ามาแล้วสามารถมาขอเป็นเขตส่งเสริมพิเศษเพื่อให้เป็นไข่แดงที่กฎหมายผมตามที่มีความสามารถที่เรามาให้ฟังแล้วเนี่ยเอื้อมถึงไปช่วยได้เนี่ยคุณสามารถมาผ่าน process ของเรานะครับคุณก็สามารถเข้ามาคุยกับเรานะครับเราก็มี ขั้นตอนชัดเจนนะครับตรงนี้เป็น Open Information ที่ทุกคนสามารถดูและทำตามสิ่งเหล่านี้แล้วก็เขามาขอเจรจาได้เพราะฉะนั้น เราค่อนข้าง Open เราเป็นภาครัฐยุคใหม่นะครับที่ไม่ได้รอ ที่คุณจะต้อง คลานเข้ามาคุยไม่ใช่นะครับเราเป็น Service Person ของภาครัฐนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับอาจจะ ถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถถามได้หรือจะถามนอกรอบก็ได้นะครับ ครับผมก็ขออนุญาตจบการ present เพียงเท่านี้ครับคั่นเวลาขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณท่านผอ.ทรงวุฒิอภิรักษ์ขิตนะคะผู้อำนวยการสำนักบริการผู้ลงทุน EEC เรานะคะที่กรุณาได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์แล้วก็ EEC OSS นะคะที่เป็นประโยชน์นะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ในที่ประชุมแห่งนี้ได้รับทราบนะคะค่ะลำดับกิจกรรมถัดไปนะคะก็จะกลับเข้าสู่การเสวนากลุ่มนะคะจากศูนย์เครือข่ายของเรานะคะอีก4ศูนย์นะคะ
ขออนุญาตขายของนิดนึงครับ ขออนุญาตนะสุดท้ายนิดนึงครับ ขออภัยครับพอดีลืมขายของนิดนึง น้องเขามองตาเขียวมาแล้ว ก่อนหน้านี้ครับ ผมกำลังจะจัด สร้าง awareness กับกลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็ผู้พัฒนานิคมนะครับใน3วันนี้29 3 4ถ้าท่านใดนะครับสนใจหรือมีเครือข่ายที่สนใจเนี่ยสามารถมารับฟังได้และจะได้ทราบข้อมูลลง detail มากกว่านี้ในหลายๆเรื่องนะครับก็สามารถสแกน QR นี้เข้าไป register ได้แล้วก็บอกต่อได้นะครับขอบพระคุณครับ